งานวิจัยที่เราใช้คำสำคัญในการหาเนี่ยคือเราใช้คำว่าความรุนแรงในครอบครัว เรื่องของสาเหตุความรุนแรงในครอบครัว รูปแบบความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ทั้งหมดเนี่ยเราก็พบว่างานวิจัยส่วนใหญ่นะคะมักจะไปอยู่ในส่วนของเรื่องของการวิเคราะห์เกี่ยวกับรูปแบบนะคะแล้วก็ความรุนแรงรูปแบบใหม่ๆแล้วก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาซึ่งก็มีหลายมิติของหน่วยงานที่เข้ามาทำนะคะอย่างที่บอกว่างานความรุนแรงในครอบครัวพอใช้คำค้นหาที่ค่อนข้างกว้างเนี่ยมันก็เลยทำให้ผลที่เราศึกษาเนี่ยเราพบว่างานในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมักจะมีข้อเสนอแนะในลักษณะที่ว่าให้มีการแก้ไขกฎหมายหรือถ้าเป็นงานที่ศึกษาเรื่องของสาเหตุความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยก็จะมีผลการศึกษาที่ออกมาว่าส่วนใหญ่แล้วสาเหตุของความรุนแรงในครอบครัวเกิดจากอะไรแต่ว่าวิธีการที่จะเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ไม่สามารถตอบโจทย์ในการที่เราจะแก้ไขปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้จริงๆในสังคมไทยนะคะพอที่ได้มีการพัฒนาเรื่องของข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายเนี่ยตัวอาจารย์เองก็เลยคิดว่าในเมื่องานวิจัยแต่ละชิ้นเนี่ยมักจะทำตามความถนัดของตนเองอ่ะแต่ว่ามันเป็นแค่จิ๊กซอว์ที่มันต้องบอกว่าอาจจะยังไม่เชื่อมต่อกันเท่าไหร่เพราะว่างานวิจัยที่เราพบเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาแบบที่เป็นวงจรความรุนแรงได้จริงๆนะคะนั้นนั้นในตัวมุมของอาจารย์ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยที่พัฒนาในอนาคตอะหรือวิธีการที่เราควรจะใช้ในการป้องกันหรือแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะจบที่การแก้ไขตัวกฎหมายเท่านั้นนะคะไม่ไม่ใช่ทำเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะมีเยอะมีตั้งแต่ตำรวจนะคะมีทั้งกระบวนการยุติธรรมมีทั้งกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นงานทางฝั่งงานแพทย์ที่ต้องช่วยเหลือดูแลแล้วก็มีงานที่เป็นส่วนของกระทรวงพม.ด้วยคราวนี้พอแต่ละหน่วยงานมีความทับซ้อนกันเรื่องการทำงานแล้วเนี่ยจริงๆแล้ววิธีการที่เราจะแก้ไขปัญหาความรุนแรงหรือช่วยในการป้องกันได้เนี่ยหน่วยงานเหล่านี้ต้องบูรณาการการทำงานด้วยกันแล้วก็จะต้องใช้ภาคประชาชนนะคะคือคนในชุมชนที่อยู่เนี่ยฉันคิดว่าเครือข่ายของภาคประชาชนน่าจะช่วยป้องกันปัญหาความรุนแรงได้เร็วแล้วก็ทันท่วงทีไม่ต้องรอจนกระทั่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วค่อยส่งไปขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐค่ะ เนื่องจากความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ต้องบอกว่ามีผลกระทบกับคนทุกๆคนในสังคมนะคะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดดังนั้นเนี่ยหลายคนตอนนี้ที่เราเห็นข่าวเราจะพบว่าปล่อยให้สถานการณ์มันบานปลายจนกระทั่งมันมีความรุนแรงถึงอาจจะถึงแก่ชีวิตก็ได้นั้นจริงๆแล้วปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่คนควรจะให้ความสำคัญแล้วก็ต้องไม่คิดว่าเป็นหน้าที่ของใครแต่ต้องคิดว่าเป็นหน้าที่ของคนทุกคนที่ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลและป้องกันและแจ้งเหตุค่ะ เราไปค้นพบอย่างหนึ่งนะคะว่าการกระทำบางอย่างอะที่เราคิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องของความรุนแรงเนี่ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดผลกระทบในลักษณะของความรุนแรงในครอบครัวได้แล้วมันก็จะทำให้เกิดสภาพของความคับข้องใจของคนที่อยู่ร่วมกันแม้กระทั่งเรื่องของการติดตามร่องรอยทางอินเทอร์เน็ตนะคะของคู่รักนะคะหรือว่าการที่ตัดโอกาสในทางเศรษฐกิจของคู่ครองที่อยู่ด้วยกันเนี่ยณเวลานี้ในทางกฎหมายไทยยังไม่มีการกำหนดความผิดเอาไว้เลยเพราะฉะนั้นรูปแบบใหม่ๆที่มีผู้ทำวิจัยได้เสนอขึ้นมาว่ารูปแบบของความรุนแรงทางด้านเศรษฐกิจก็ดีหรือว่าทางเทคโนโลยีก็ดีเนี่ยมันน่าจะมีการนำเพิ่มเข้ามาพิจารณาเพื่อนับว่าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรจะต้องได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายค่ะ